สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากที่การก่อกบฏของนาย Prigozhin นั้นได้ยุติลง เนื่องจากว่าประธานาธิบดีเบลารุสเข้ามาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยทำให้นาย Prigozhin และกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์นั้นสามารถเดินทางออกจากรัสเซียผ่านเมืองลอสตอฟออนดอนได้อย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีความผิดแต่อย่างใดครับทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าผลการเจรจานั้นรัฐบาลได้เห็นว่าการกระทำที่ผ่านมาของวากเนอร์มีความดีความชอบสำหรับการต่อสู้เพื่อรัสเซียนอกจากนี้ยังจะเป็นการนะครับไม่ให้เกิดความสูญเสียสำหรับการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นหากว่า Prigozhin นั้นไม่ยอมถอนทัพออกไปครับซึ่งทั้งนี้ตัวนาย Prigozhin จะทำการลี้ภัยไปยังเบลารุสและได้รับประกันความปลอดภัยส่วนทหารวากเนอร์ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นสามารถกลับเข้าร่วมกองทัพรัสเซียได้ตามปกตินี่จึงถือได้ว่าเป็นการปิดฉากกองกำลังทหารรับจ้างสุดโหดวากเนอร์อย่างสมบูรณ์และในวันนี้เราจะไปทำการวิเคราะห์กันว่าเหตุใดวากเนอร์จึงทำการถอนทัพทั้งๆที่กำลังพลของพวกเขาอยู่ห่างจากเมืองหลวงเพียงสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นจริงๆแล้วมันก็คือกองกำลังส่วนตัวของนายปูตินนั่นแหละครับซึ่งวากเนอร์กรุ๊ปนั้นก็จะรับงานที่กองทัพหลักของทางรัสเซียนั้นไม่สามารถทำได้อย่างเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมรบในสงครามซีเรียหรือว่าในสงครามตะวันออกกลางและถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นกองทัพหลักของทางรัสเซียนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรในเรื่องนั้นๆครับอย่างไรก็ตามการทำงานในสนามรบนั้นกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปก็ยังคงต้องทำงานร่วมกับกองทัพหลักของทางรัสเซียทั้งนี้มันก็ได้เกิดเรื่องละหองละแหงขึ้นมาเป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะครับโดยทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นมองว่าทหารหลักของทางรัสเซียนั้นรบไม่เก่งส่วนทหารหลักของทางรัสเซียนั้นก็มองว่านักรบรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปมีความโฉงชางมุทะลุดุดันไม่ยอมรับคำสั่งและไม่มีความเป็นมืออาชีพครับซึ่งทั้งนี้ก็ทำให้ทั้งสององค์กรนั้นเกิดความละหองละแหงกันเรื่อยมามีข่าวว่าในสงครามยูเครนนั้นกองทัพหลักมักไม่ค่อยเต็มใจที่จะทำการส่งเสบียงหรือว่ากระสุนให้กับทางกองทัพวากเนอร์นอกจากนี้ในการถอนตัวของทางวากเนอร์นั้นก็ยังถูกกองทัพหลักของทางรัสเซียซุ่มโจมตีอีกด้วยครับส่วนกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปเองก็ไม่ยอมขึ้นตรงการบังคับบัญชากับกองทหารหลักของทางรัสเซียจนในท้ายที่สุดแล้วรัฐมนตรีกลาโหมของทางรัสเซียนั้นก็ได้มีประกาศว่าให้กำลังทหารรับจ้างทุกฝ่ายทุกหน่วยต้องมาเซ็นสัญญาเข้าร่วมกับกองทัพรัสเซียโดยตรงนะครับ นอกจากนี้ข่าวลือที่ว่ากำลังหลักของทางรัสเซียนั้นได้ใช้ขีปนาวุธยิงโจมตีฐานที่มั่นของทางวากเนอร์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตราวๆ สองพัน นายนั้นนั่นก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้นาย Prigozhin ตัดสินใจก่อกบฏขึ้นในครั้งนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญกันเลยนะครับว่าทำไมนาย Prigozhin นั้นถึงตัดสินใจที่จะถอนทัพออกมายุติการก่อกบฏทั้งๆที่กองทัพของเขานั้นก็อยู่ห่างจากกรุงมอสโกออกไปเพียงสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นครับ ประเด็นที่หนึ่งเลยนาย Prigozhin นั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะไปโค่นล้มอำนาจของนายปูตินแต่เขานั้นมีจุดมุ่งหมายที่จะไปโค่นล้มอำนาจของรัฐมนตรีกลาโหมของทางรัสเซียนั่นก็คือนายเซอร์เกย์ซอยกูโดยเขานั้นจะทำการหยั่งเชิงนะครับว่าปูตินนั้นจะเลือกเข้าข้างฝั่งไหน ส่วนนายเซอร์เกย์ซอยกูนั้นถือได้ว่ามีความโชคดีมากนะครับเพราะว่าเขานั้นสามารถหลบหนีออกจากเมืองลอสตอฟออนดอนได้ทันเวลาและหลังจากที่เขานั้นหลบหนีไปตั้งหลักได้แล้วเขาก็ได้ออกมาอ้างว่าจะปกป้องรัฐบาลปูตินเพื่อรักษาอำนาจและรักษาความสงบของรัสเซียเอาไว้ครับ และหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินทราบเรื่องแล้วเขาก็เลือกข้างอย่างชัดเจนโดยที่เขานั้นต้องการที่จะปกป้องรัฐมนตรีกลาโหมของทางรัสเซียนะครับนอกจากนี้ปูตินยังได้ประกาศว่าการกระทำของวากเนอร์กรุ๊ปนั้นคือการก่อกบฏด้วยอาวุธและด้วยเหตุนี้เองนาย Prigozhin จึงเกิดอาการขาลอยขึ้นทันทีครับ ต่อมาประเด็นที่สองนะครับคุณผู้ชมเมื่อปูตินนั้นมีความชัดเจนก็ทำให้บรรดาผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นนายทหารที่คุมกำลังพลส่วนใหญ่เอาไว้หรือว่ามหาเศรษฐีของทางรัสเซียได้ออกมาประกาศว่าจะเข้าข้างปูตินจุดนี้ทำให้ปูตินนั้นกลับมามีความได้เปรียบอีกครั้งแม้ว่าที่ผ่านมาประชาชนนั้นจะต้อนรับกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปเป็นอย่างดีและทหารบางส่วนนั้นก็ได้แปรพักตร์เข้าร่วมกับกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมกำลังพลของเยฟกินี Prigozhin นั้นก็ยังคงน้อยกว่ากำลังหลักของทางการรัสเซียอยู่มากครับ ส่วนประเด็นที่สามนะครับก็คือการมีส่วนร่วมของกองกำลังเชเชนโดยทางเชเชนนั้นได้ถอนทัพออกจากยูเครนและได้เดินทางเข้ามาช่วยปูตินโดยการเคลื่อนทัพมุ่งหน้าไปยังเมืองลอสตอฟออนดอนมาถึงจุดนี้จึงทำให้กำลังพลของทางวากเนอร์นั้นยิ่งเสียเปรียบเข้าไปอีกนอกจากนี้พวกเขานั้นยังถูกล้อมไว้แบบกระหนาบข้างวากเนอร์นั้นมีจำนวนที่น้อยกว่ากองทัพของทางรัสเซียมากถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะทำการรบได้เก่งกว่าแต่ทว่าด้วยจำนวนคนที่น้อยกว่าอาวุธหนักก็น้อยกว่ามากสิ่งนี้ทำให้กองทัพวากเนอร์มีความเสี่ยงที่จะพ่ายแพ้หากว่าพวกเขานั้นยังขืนที่จะทำการสู้รบต่อไปครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสามเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้นาย Prigozhin นั้นตัดสินใจยุติการก่อกบฏครับและถึงแม้ว่าการกระทำในครั้งนี้มันจะไม่สำเร็จก็ตามแต่ก็เชื่อว่านี่จะเป็นแรงกระเพื่อมที่สำคัญในสังคมของรัสเซีย เพราะว่าตลอดระยะเวลาของการก่อกบฏไปจนถึงช่วงของการถอนตัวกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนั้นได้รับการต้อนรับอย่างดีจากประชาชนชาวรัสเซียถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะถอนกำลังออกไปแล้วก็ตามทั้งนี้ประชาชนชาวรัสเซียในเมืองลอสตอฟออนดอนนั้นก็ได้ออกมาส่งกองกำลังของนาย Prigozhin และทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ของชาวรัสเซียนั้นอาจจะไม่ได้เห็นด้วยสำหรับการทำสงครามในยูเครนครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันก็ได้สะท้อนออกมาอย่างชัดเจนจากภาพที่เราได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ประชาชนนั้นให้การต้อนรับกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปอย่างดีหรือแม้กระทั่งนะครับทหารหลักบางส่วนของทางรัสเซียตามลายทางเมืองต่างๆนั้นก็ได้เดินทางเข้าร่วมกับกองทหารรับจ้างวากเนอร์กรุ๊ปอีกด้วยความทะเยอทะยานในเรื่องของดินแดนและทรัพยากรของนายปูตินและกลุ่มผู้มีอำนาจบางส่วนของทางรัสเซียนั้นไม่เพียงแต่จะสร้างความทุกข์ทรมานให้กับชาวยูเครนแต่ทว่าการทำสงครามที่ยาวนานไม่มีกำหนดและไร้เหตุผลเช่นนี้มันก็ยังได้ไปพล่าผลาญชีวิตกำลังพลของทหารรัสเซียชั้นผู้น้อยเป็นจำนวนมากอย่างมหาศาลอีกด้วยปูตินนั้นไม่ได้เป็นเพียงแต่ศัตรูกับกองทหารยูเครนเท่านั้นแต่เขายังเป็นศัตรูผู้กลืนกินชีวิตทหารของตนเองอีกด้วยส่วนอนาคตแห่งยุคอำนาจของเขานั้นจะเป็นเช่นไรเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับซึ่งการท้าทายอำนาจของปูตินในครั้งนี้มันก็ได้เกิดขึ้นในรอบกว่า ยี่สิบ ปีและเราก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในรัสเซียมากจริงๆสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ